ตำนาน แดนนรก และคำขอสุดท้ายของทศกัณฐ์ เมื่อร่างสลายวิญญาณยังไม่ลืมความรู้สึกที่ไม่เคยเอ่ยออกมา และสุดปลายของความตายเขาขอพบเธออีกเพียงครั้งเดียว หลังสงครามลงกาทศกัณฐ์ตายวิญญาณของเขาร่วงหล่นสู่ยมโลก ไม่ใช่ด้วยบาปของสงครามแต่เพราะเขาเป็นผู้ที่ใช้หัวใจทำลายตัวเอง เขาเดินผ่านแม่น้ำวิเศษ ผ่านหุบเหวการเวียนว่ายจนถึงหน้าประตูของปรภพ ยมบาลมองเขาอย่างนิ่งเฉย ไม่พิพากษาอย่างทันทีก่อนถามว่า มีสิ่งใดในใจเจ้าที่ยังไม่ได้ปล่อยวาง ทศกัณฐ์เงียบไปนานแล้วตอบเบาๆ มณโฑ ยมบาลยอมให้เขาพบเธอหนึ่งครั้งในโลกหลังความตาย เวลาไม่เดินเหมือนโลกมนุษย์ หนึ่งลมหายใจนั้นยืดออกเป็นพันความรู้สึก มณโฑยืนอยู่ใต้ต้นอโศกริมทะเลหมอกวิญญาณของเธอไม่ได้เศร้าหรือโกรธ เพียงสงบอย่างหญิงที่เดินผ่านทุกคำโกหกมา โดยไม่เคยพูดอะไร การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ทศกัณฐ์คุกเข่าลงเงยหน้ามองเธอราวกับราชาที่ยอมถอดมงกุฎต่อหน้าหญิงเพียงหนึ่งเดียว ข้าขอโทษ ข้าขอโทษที่ตลอดชีวิตของข้าข้าเอาแต่เงยมองสิ่งที่อยู่ไกล ทั้งที่แสงของข้าอยู่ตรงหน้าแต่ข้ากลับทำเป็นมองไม่เห็น มณโฑไม่ได้ร้องไห้แต่เสียงของเธอสั่นเหมือนคนถือชามข้าวที่หกตั้งแต่ชาติที่แล้ว ข้าไม่เคยต้องการคำขอโทษ ข้าแค่เคยอยากเป็นคนที่เจ้าหันมามอง ในยามที่ไม่มีใคร เธอเดินจากไปช้าๆทิ้งเขาไว้กับความว่างเปล่าในใจที่ก้องดังกว่าทุกสนามรบ ก่อนหายลับไปในหมอก เธอหันกลับมาพูดประโยคเดียว ในชาติหน้าหากเจ้ามีหัวใจเพียงดวงเดียว จงมอบมันให้ใครสักคนอย่างกล้าหาญ และอย่าปล่อยให้มันเงียบเหมือนเจ้าทำกับข้า ทศกัณฐ์ไม่เคยร้องไห้ในชีวิต แต่วันนั้นเขานั่งอยู่ใต้ต้นอโศกนิ่ง และปล่อยให้หมอกกลืนเขาไปพร้อมกับน้ำตาหยดแรกในปรภพ บางความรักไม่เคยพูดออกมา บางคำขอโทษมาถึงเมื่อมันไม่มีความหมายอีกแล้ว